ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Everest สองจุดห้า แอล ที ดี คันนี้เป็น TDCI Navigator นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบ ครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล เกียร์ออโต้ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลครับ คันนี้เป็นรุ่นที่มี Navigator นำทางนะครับ มีจอกลางให้เบาะแถวหลังได้ดูทีวีครับ มีไฟแนนซ์จัดได้ทุกธนาคารครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถได้ทุกอาชีพ พนักงานประจำรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน มีดอกเบี้ยพิเศษ แบ็คลิสต์ก็ออกได้ครับ รถผ่านการตรวจสอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดที่เข้มงวด และการปรับสภาพให้ได้มาตรฐานสูงสุด รถรับประกัน สอง ปีเต็มครับ การันตีคืนเงินภายใน สามสิบ วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ มีบริการส่งรถให้ทดลองขับฟรีนะครับ กรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รถอยู่สาขาบางใหญ่ สนใจก็ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจาก ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ